สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Pearwa เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเนอะให้ดูบรรยากาศโดยรอบดีกว่า ดูสิ ดูสิ บรรยากาศ ดู อังกฤษค่ะ ฝนตก ฝนตกทั้งวัน แล้วก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ก็คือ summer ร้อนจ๋า เหงื่อแตก
พักผ้าเหงื่อออกละซับเหงื่อ10 วิ
แต่คืออาทิตย์นี้ก็คือทั้ง week ค่ะที่ฝนตกก็คืออันนี้เป็นธรรมดาของประเทศอังกฤษอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ของที่นี่นะคะวันอาทิตย์ก็ไม่รู้จะพาไปไหนเพราะว่าฝนตกเนาะวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนไปกิน Sunday Roast กันนะคะ ถ้าพูดถึง Sunday Roast เนี่ยก็คือเป็นธรรมเนียมของชาวอังกฤษอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่คนอังกฤษเขาทำมาตั้งแต่อดีต เขาก็มีอดีตนะ เขาก็มีประวัติว่าทำไมถึงเป็น Sunday Roast เนี่ย ก็เพราะว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าทาสมีค่าบริวารอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ต้องทำงานรับใช้คหบดี แล้วในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะทำงาน 6 วัน แล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันหยุดของเขา และพอวันหยุดของเขาเนี่ยที่เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องไปโบสถ์ พอหลังจากมาโบสถ์เนี้ยเขาก็ให้แม่บ้านชาวอังกฤษอะไรพวกนี้ค่ะ คนทำไก่อบ พวกหมูอบอะไรต่างๆ เนื้ออบอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะกินกับพวก Yorkshire อีตัวขนมปังแพรไม่รู้ขนมปังอะไรไงเป็นแป้งสักอย่างนะคะ แล้วก็กินกับ gravy sauce นะคะ แล้วก็เป็นแบบผักต้มมันฝรั่งบดอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะยังไง แต่ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก่อนด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้า week หน้าแพรจะไปไหน เป็นช่วง summer แล้ว คราวนี้คือเช็คอากาศแล้วค่ะ อากาศดีแล้ว ดีมากๆแล้ว แล้วก็เป็นแดดออกแล้วนะคะ ก็ถ้าอยากรู้แพรจะพาไปที่ไหนอีกก็ฝากกดติดตามกดติดชมด้วยนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่นะคะ อากาศอังกฤษ อุ้ยหนาวมาก ฝนตกก็เลยมากินวันอาทิตย์มาหาอะไรกินกันนะคะ
แพรมาร้านอาหารที่ชื่อว่าโทบี้นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าผับ เผื่อเพื่อนๆอยากมาชิม Sunday Roast ดูบ้าง แพรจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เขามีหลายสาขาอยู่เผื่อใครสะดวกใกล้ที่ไหน อยากจะลิ้มลองความเป็นอังกฤษก็ไปลองได้เลยนะคะ พอเราเข้ามาถึงแล้วนะคะ เราก็บอกชื่อของเขาตามที่เราได้จองไว้นะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เราสแกน QR code เพื่อในกรณีที่ใครติดโควิด หรือต้องการให้เรากักตัวขึ้นมา เราก็จะสามารถระบุตัวตนได้นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ดีมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูของเขานะคะ มีทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว แล้วก็เนื้อแกะให้เลือกต่างๆมากมายนะคะ
นี่นะคะพอเราเข้ามาถึงแล้วใช่ไหมคะเขาจะให้เราสั่งเครื่องดื่มนี่ค่ะก็เลยสั่งเป็น cider นะคะ อันนี้เป็นรสเบอร์รี่เชอร์รี่ค่ะเราจะลองดูนะคะว่าเป็นยังไงยังไม่เคยกิน cider ก็คืออารมณ์ประมาณแบบ กึ่งไวน์กึ่งเบียร์อะไรประมาณนี้คนอังกฤษเขาจะชอบกิน cider มาก นี่ค่ะมาดมกันนะคะว่าเป็นไงเขาต้องเติมเต็มๆป่ะวะ <laughs> หอมเบอร์รี่มากๆหอมแบบกลิ่นพวก เบอร์รี่หรือว่าเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนต้าชัดๆเลยอะ <laughs> แต่เป็นของแอลกอฮอล์นะคะ เด็กๆกินไม่ได้นะจ๊ะ เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้น เพราะว่ามีแอลกอฮอล์ประมาณ 4-5% นะประมาณนี้สำหรับสาวๆที่แบบว่าไม่ต้องการดื่มมึนเมามากๆนะคะ ก็ลองชิมได้นะตัวเนี้ยเฮ้ยอร่อยอร่อยดีเลยแหละ นี่ค่ะ ตอนนี้รอคิวอยู่นะคะ รอคิวที่จะไปตักบุฟเฟ่ก็เลยพาทุกคนมาดูนะคะว่าธรรมเนียมการกินของชาวอังกฤษเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอคิวก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปกันนะจ๊ะ Hello.
Hi. Oh,
Oh, okay. Yeah, please. Can I get yes? มันนอกมากไม่รู้อะคือจริงๆเขาต้องสั่งให้เอาได้ทุกอย่างเลยนะคะ เขาจะตัดเนื้อเป็นให้ เห็นไหมเห็นไหมเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเนื้อหมู นี่เขาก็จะเป็นเนื้อ เขาก็จะเป็นไก่ Yes, please.
Roast potatoes?
Not much. Enough.
Enough.
Yeah, thank you.
Mashed potatoes?
No, please. Yes, please.
Carrots?
Yes, please.
Peas?
Yes, please.
Sprinkle cheese?
Yes, please.
You like gravy?
Yes, please.
All over or side?
On top is fine.
Top.
Yeah.
And do you like any sauce? Cranberry sauce, mint sauce, roast radish, apple?
I'm okay with that. Yeah.
You can go and sit on your table.
<laughs>
My colleague bring it for you.
All right.
Okay? You can sit down there.
Sure.
They bring it for you.
All right. นี่นะคะก็จะมีตัว Yorkshire
Can I get pork, the gammon,
แล้วเขาก็จะมีเห็นไหม
the turkey, please?
ตัวเนี้ยเป็นตัว
Yes, please.
หมูเขาก็จะเฉือนหมูให้เราเลยอะเชฟเขาก็จะเฉือนหมูให้เราเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแกมมอน ก็หมูเหมือนกัน
Yes, please. Yeah.
นี่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น turkey เป็นไก่ นี่เขาก็จะตัดให้เรานะคะ
Please, yeah.
นี่นะคะก็เป็น
Yep.
ตัวเนื้อเขาจะตัดให้เราก็จะมีเป็น
Yep.
มันอบ นี่นะคะ
And just some carrots
แล้วก็จะมี mashed potato
and the cauliflower, please. So that's ours, yeah.
ตัวนี้ก็จะเป็น
Yeah.
หอม Oh, it's mine? Yeah, thank you.
Yes, please, yeah.
You like any sauce, cranberry sauce, meat sauce, wasabi? No, that's fine as it is. Thanks very much. Thank you.
นี่นะคะพอเราสั่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาก็เอามาเสิร์ฟเราเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบรวมๆ mix ๆทุกคนก็จะกินแบบว่าเห็นไหมเขาจะมีตัวเนี้ยขนมปังเหมือนเขาจะเรียกว่า Yorkshire เนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมในเขาก็จะกินแบบในจานเดียวหนึ่งเลย ก็กินกับ cider ค่ะ ขอชิมก่อนนะว่าเป็นยังไง ก็จะ mix อ่ะ mix กันกะหล่ำปีอบชีสค่ะ เพราะว่าน่าจะไม่ถูกปากคนไทยมากนะ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบฝรั่งฝรั่ง นี่เนื้อที่เขาตัดให้เราก็จะเป็นแบบอย่างนี้แล้วเขาก็จะราดซอสเกวี่นะ รสชาติก็คือเป็นแป้งกรอบๆอ่ะ มันไม่เชิงขนมปังอ่ะ มันเชิงแบบจะพูดว่ายังไงเลยอ่ะ แบบแป้งโรตีพองๆ หรือว่า มาอย่างนั้นนะคะ ฝรั่งมาก ดูดิ เขาจะกินแบบจานใหญ่มาก อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ จานนี้อยู่ที่ประมาณ7ปอนด์เนาะก็อยู่ประมาณ300บาท แต่ว่าหมูกระทะดีกว่า ก็โอเคอะแต่ว่าเหมือนต้องมากินครั้งหนึ่งนะ เป็นธรรมเนียมของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ปลามันมีความละลายละลายในปากด้วย ไม่มีอะไรเป็นไทยเลยสักอย่างจ้ะ ฝรั่งมาก กินจานใหญ่ๆ ขนมปังเนื้อ ผักต้ม ตามนั้น แล้วอีกอย่างนะ อย่างเงี้ยร้านอาหาร ประมาณเนี้ย มีบาร์ มีอาหารอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมคะ ที่เนี่ยเขาเรียกว่าผับ ผับบ้านเราก็คือจึงจึงไป dance ผับจ้ะ แต่ว่าผับที่เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนแบบร้านอาหารที่มีเครื่องดื่ม มีอะไรอย่างงี้พามาแรกๆนะ บอกไปผับฉันเนี่ยใจเต้นเลยจ้ะ ฉันนึกว่าจะไปดิ้นไป dance โอ๊ยแต่งตัวไม่พร้อมจะไปผับจ้า ไปผับเราต้องเปรี้ยวแซ่บ ไม่จ้า ฝรั่งบอกว่าอะไร ไปผับไปกินข้าวบ้านนอกบ้านนอกเนาะ <laughs> ไปผับไปกินข้าวเฉยๆไปผับคือการไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ หรือบางคนก็คงรู้แล้วแหละ ไม่รู้เองจ้า ใจคิดจะไปแดนดึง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 จูจ้ะ ก็ประมาณนั้นเมื่อกี้ฉันบอกสาวว่าไงรู้ไหมฉันบอกว่าเนี่ย วันหลังนะเราบอกเขาว่าจานฉันขอเนื้อหมดเลยจ้ะ ขอเนื้อทุกอย่างเนื้อให้เต็มเต็มพูนๆจ้ะ แล้วก็จานสาก็เป็นเหมือนแบบข้างเคียงของข้างเคียงเล็กๆน้อยๆแล้วเรามาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย สาบอกฝรั่งไม่ทำแบบนี้ <laughs> หมายความว่าไงอะด่าปะวะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคอนเทนต์ ฝนตกไปไหนไม่ได้จ้า อยู่แถวนี้ก็เลยพามาเรียนรู้วัฒนธรรมของคนอังกฤษ อันนี้เขาเรียกว่าแกมมอนเนาะ แกมมอนก็คือหมูนั่นแหละ หมูส้มเหรอ <laughs> เปรี้ยวเค็มๆอารมณ์หมูดองอ่ะรสชาติมันคือเหมือนประมาณว่าเค็มๆ เหมือนหมูส้มอ่ะ <laughs> ส่วนของขา เหมือนเขาเอาไปเบคก่อนอะหรือว่าไปทำอะไรไม่รู้กับมันอะแบบให้มันเค็มๆอะ มันเค็มมากเลยนะ แบบไม่ต้องปรุงเลย อันนี้เป็นส่วนขาประมาณนั้นแหละ มาหวานแล้ว มันเลี่ยนด้วยอะวันนี้ก็ไม่หมดนะคะ ก็คือกินไม่หมดจริงๆ เพราะมันเยอะมาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวอังกฤษ แต่ไม่รู้ว่าอาหารประจำชาติของอังกฤษเป็นยังไง อาหารที่เขากิน ก็ปิดคลิปไปกับบรรยากาศของร้านอาหาร ร้านนี้ชื่อโทบี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมา ก็คือเป็นร้านอาหารธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าก็มากินเพราะว่ามีเป็น Sunday Roast เป็นของแบบวัฒนธรรมเพื่อจะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครอยากจะมาทาน ใครจะชอบแนวแบบแนวฝรั่งนิดนึง แนวราดน้ำกีวี มีผักต้ม มีมันฝรั่ง มีอะไรพวกนี้นะคะ ก็มากันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แพรด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ